สามใช่ไหมอันนี้ตำแหน่งหนึ่งอันนี้ตำแหน่งสองถูกไหมลูก พอฝั่งเนี้ยหนูต้องนับย้อนเห็นไหม กลายเป็นหนึ่งเป็นสองก็เหมือนกับตัวนี้ดังนั้นสูตรเนี้ยใช้ไม่ได้ สูตรนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะ พอเราเขียน พันธะคู่เรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะมาใส่กิ่งแหละ อ่ากิ่งเหมือนเดิมกิ่งห้ามใส่ตัวแรกหรือตัวสุดท้าย เพราะกิ่งจะไม่ใช่กิ่ง กิ่งมันจะเป็นใส่โซ่หลัก ในการเรียกชื่อจำได้ไหม อ่าสมมติ อ่าปัญหาพูดนี้ก่อนนะ ครบนะครบครบตัว อ่าเนี่ยกิ่งแรก กิ่งกิ่งแรกอยู่ตำแหน่งที่ สอง พันธะอยู่ที่ หนึ่งเราก็เขียนสูตรที่ห้า เป็นพันธะอยู่หนึ่งเหมือนเดิมขยับกิ่ง กิ่งอันนี้ขยับได้สามอันเลย อันนี้กับอันนี้ซ้ำกันไหมอ่ะผู้ถามนี้ก่อน